กลับมาที่ข่าวเป็นข่าวนะฮะวันนี้มีปรากฏการณ์ในโลกของสื่อการเมือง
ค่ะ
เพราะว่าสื่อที่เคยโจมตีฝั่งสลิมโจมตีสลิมฮะ วันนี้ได้มีการเอาผลการสำรวจโพลของสถาบันทิศทางไทยเอาไปนำเสนอในแฟนเพจแล้วแชร์กันเยอะมาก
ค่ะ
ผลโพลของสถาบันทิศทางไทยนะ ที่มีการไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างในละเอียดนะฮะแล้วไปพบว่าภาพรวมเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งมาอันดับหนึ่งพลเอกประยุทธ์อันดับสอง อาจจะถูกใจตรงพาดหัวแต่วันนี้มาฟังให้ครบ มีข้อเท็จจริงที่พบแบบอินไซต์ นะฮะเรียกได้ว่า เป็น เอ่อ เส้นผมบังภูเขา
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
เดี๋ยวมาดู insight จากการสำรวจ original นะที่เห็นสื่ออื่นๆเอาไปโอ้โหลุงตู่แพ้อุ๊งอิ๊ง มาดูจริงๆลึกๆเนี่ยข้อมูลจริงๆจากแหล่งเลยเนี่ย เขาพบข้อเท็จจริงซึ่งคนที่ควรจะตกใจ คือคนที่ประกาศว่าจะแลนสไลด์เฮ้ยแล้วอย่างนี้กูจะแลนสไลด์ได้ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะแต่วันนี้ไปดูบรรยากาศการทำงานในสถานะใหม่วันแรก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างจะเงียบเหงา
ค่ะ
นะฮะ นักข่าวเนี่ยก็ไปปักหลักรอ ว่าเอ๊ะใครจะมาชุมนุมยังใครจะมาประชุมยังไงบ้างนะฮะ นี่บรรยากาศนะฮะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดิมทีเดียว มีการเปิดเผยผ่านสื่อมวลชนว่า จะไปร่วมประชุมสภากลาโหมนะฮะแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้เดินทางออกมาร่วมประชุมนะฮะ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เปลี่ยนแผน โดยทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะเป็นประธานการประชุมสภากลาโหม นะโดยเป็นการประชุมผ่าน video conference
อ๋อ
นะคือนั่งประชุมอยู่ที่บ้านพัก
คือตัวไม่ได้มา
ไม่ได้เดินทางออกมานะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่ภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะฮะ ก็ประชุมทางไกลพูดได้ง่าย
อืม
แล้วก็ได้มีการ หารือกันหลายเรื่อง ในสภากลาโหมนะฮะ พลเอกคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้มาออกมาเปิดเผยว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์นะได้มีการพูดในที่ประชุมนะให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลให้ทำหน้าที่ของตนเองต่อไปนะ ทำตามกฎหมาย ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะระหว่างการประชุมเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมได้พูดกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมว่า ไม่ต้องกังวล ผมก็ทำหน้าที่ของผม ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองไปนะอันนี้เป็นรายงานของผู้สื่อข่าว แต่ว่าที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการโดยท่านโฆษกท่านก็เปิดเผยว่า ก็มีการติดตามงานหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องอื้ออึงก็คือกรณีสิบตำรวจโทหญิงไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า โอ้ไปแต่ตำแหน่งไปกินเงินไปเอาตำแหน่งแต่ตัวเนี่ยไม่ได้ไปทำงานแล้วอื้อฉาว ท่านนายกได้กำชับด้วยว่าว่าไม่ให้ปกป้องกันแล้วให้จัดการให้เด็ดขาด วันนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันว่า ไม่ปกป้องคนกระทำความผิด
ค่ะ
ผิดว่าไปตามผิด แล้วกำชับให้หัวหน้าหน่วยงานต้องลงไปรับผิดชอบกำกับดูแลคนของตัวเองให้มากขึ้นด้วย ไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะนี้ขึ้นอีกนะฮะอันนี้เป็นรายงานเพิ่มเติมว่าประชุมสภากลาโหมแล้วยังไง ส่วนลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ อันนี้ก็ท่านรองนายกนะคะซึ่งวันนี้ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี วันนี้ลุงป้อมเนี่ยนะคะเป็นประธานการประชุมศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครั้งที่หนึ่งแต่ว่าลุงป้อมเนี่ยไม่ได้เข้าทำเนียบประชุมมาจาก ป่ารอยต่อมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะคะวันนี้เนี่ยพลเอกประวิตรก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดึงหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนมาจัดตั้งระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นงานที่ท่านทำวันนี้
อืม ครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรที่แปลกแปลกใหม่พิสดารเพราะว่าก็เคยอยู่แล้ว
ไม่มีเลย ใช
เคย่รักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะมุมของม็อบทีนี้
ค่ะ
คณะหลอมรวมประชาชนนะประกาศนัดเอาไว้ยี่สิบแปดสิงหายังจะนัดชุมนุมกันอีกอยู่หรือเปล่า เพราะท่านนายกก็หยุดทำหน้าที่แล้วนะนายจตุพรพรหมพันธ์นายนิติธรล้ำเหลือวันนี้แถลงข่าวนะสาระสำคัญคือยังยืนยัน นะว่ายังจะมีการชุมนุมอยู่วันที่ยี่สิบแปดสิงหา นะแปดปีที่ผ่านมาประเทศเสียโอกาสนะประชาชนไม่มีความหวังนะนักข่าวถามตอนท้ายว่าสามปอเนี่ย นะขัดแย้งกันจริงหรือเปล่า
อืม
มีโอกาสไหมที่สามปอนี่จะ หักเหลี่ยมกันเพราะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงตำแหน่งอำนาจแล้วนี่ตอนนี้
ค่ะ
นะ นายจตุพรเนี่ย บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูนโยบาย พลเอกประวิตรดูการเมือง
ค่ะ
พลเอกอนุพงศ์ดูข้าราชการ
อ๋อคือแยกกัน
อันนี้มุมของคุณจตุพรนะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ ดูนโยบายพลเอกประวิตรดูการเมืองพลเอกอนุพงศ์ดูข้าราชการ
อืม
เห็นไหม ดูนโยบายดูการเมืองแล้วก็ดูคน
ค่ะ
ส่วนตำแหน่งนายกรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย งานที่ทำมีการวางการบริหารสามส่วนชัดเจนเพราะปใดปหนึ่งไม่มีอำนาจเพียงพออาจมีปสี่ ปใดปหนึ่งไม่มีอำนาจเพียงพออาจมีปสี่ แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเกิดไม่ได้สามปยังอยู่ด้วยกันมาตลอด มีการรองรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะ
คือจะบอกว่าสามปอไม่ได้มีรอยร้าว
ไม่ได้มีรอยร้าวแล้วต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแห่งหนก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สามปที่ยังขับเคลื่อนสอดรับสอดประสานทำงานอยู่
ค่ะ
อันนี้คือคำพูดของแกนนำม็อบไงพูดเพื่อจะปกม็อบไง
ค่ะ
นะฮะ แต่นี่รอดูการชุมนุมวันที่ยี่สิบแปด จะออกมารูปไหน
ค่ะ
ก็ในเมื่อทุกฝ่ายก็ชื่นชมศาลรัฐธรรมนูญ ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแล้วอะ
จะอ้างอะไรอีกเนี่ยกำลังคิดอยู่
แล้วทำไมไม่รอให้ศาลท่านตัดสินใช่ไหมก็ศาลท่านรับแล้วเอกฉันท์
ค่ะ
ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกห้าต่อสี่
มันเหมือนแบบได้คืบจะเอาศอกไง
หรือเปล่าใช่ไหม
เออ
ทีนี้ภาพด้านหลังเนี่ยที่มีคนย้อนกันมาเยอะเลยนะวันนี้
ค่ะ
ความผูกพัน การทำงานร่วมกันผ่านร้อนผ่านหนาว มาด้วยกันโอ้พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นะฮะ ไปย้อนกลับไปดูฮะบรรยากาศโมเมนต์ที่อวลไปด้วยมิตรภาพ
ค่ะ
นะช่วงที่ ผู้หลักผู้ใหญ่สามสองปอนี้นะเป็นอารมณ์ที่หลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วก็เคยมีอารมณ์กันแบบนี้ด้วยนะ เนี่ย
เราฟังความคิดเห็นของประชาชนกับฝ่ายการเมืองเนี่ย
อย่าลงเสียนะ
อ่า
ผมอารมณ์ดีตลอด
ผมไม่ผมอารมณ์ดีกว่านายกเยอะ
เราฟังความคิดเห็นของประชาชนกับฝ่ายการเมืองเนี่ย
อย่าลงเสียนะ
อ่า
ผมอารมณ์ดีตลอด
ผมไม่ผมอารมณ์ดีกว่านายกเยอะ
<laughs> อุ้ยไม่ค่อยเห็นลุงป้อมในมุมนี้นะ
คืออย่างภาพเนี้ยตอนนั้นเนี่ยทำรัฐประหารคนเดียวครับใช่ไหม
อ่าใช่
แต่นี่คือย้อนไปเมื่อปีก่อนปีหกสิบนะนะแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งอลองไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ
นายกไปทานข้าวไหมคะวันนี้ ไปไหมคะท่านนายกคะ
วิ่งให้ทันแล้วกัน
อะไรคะอะไรคะ
พี่ผมลูกพี่ผม ลูกพี่ผมนอน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกนะ ไปทำไม เอากินข้าวแกนนำเฉย
ขออนุญาตเกียรติกราบเรียนตาม ลูกพี่ผมลูกพี่ผม
อะไรพอแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเข้าไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เขินเขิน
น่ารักดี
ถูกน้องหยอกเขินนะฮะไปไม่ถูกเลยพอแล้ว
นี่พี่ผม
นะฮะคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปหยิบไมค์จากนักข่าวมาทำเป็นนักข่าวเอามาล้อนะก็บอกพี่ผมพี่ผม
อืม นี่พี่ผม
นะฮะ ทีนี้ที่น่าจับตามองก็คือคือความสัมพันธ์ความผูกพันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่อำนาจเนี่ย มันเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อมีอำนาจหน้าที่ทีนี้นะเป็นรักษาการนายก หลายตำแหน่งหลายหน้าที่ที่ท่านนายก เคยทำนะก็ต้องเป็นพลเอกประวิตรไปรักษาการ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย ทหาร ตำรวจนี่คือสองส่วนที่กำลังจะหมด ปีฤดูกาลราชการไง
สามสิบกันยา
นะแต่งตั้งแต่งตั้งโยกย้ายใหญ่ ระดับนายพลนะทหารเป็นยังไงวันนี้ยังไม่ได้พิจารณา แล้วก็ตำรวจก็เร็วๆนี้ นะ จะมีการวิ่งกันหรือเปล่าต้องพูดกันตรงๆวิ่งเพื่อเปลี่ยนโผ
วิ่ง อ๋อ
จะมีหรือเปล่าอันนี้ต้องจับตามองนะในส่วนของทหารวันนี้ผบทบฮะพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก วันนี้เนี่ยได้มีนักข่าวไปซักถามว่าเฮ้ยมันมีข่าวลือเรื่องการปรับเปลี่ยนตัวผบทบนะฮะเพราะว่าเร็วๆนี้ก็กำลังมีการจะประชุมพิจารณาปรับย้ายนายทหารชั้นนายพล แล้วก็ระดับผู้นำเหล่าทัพนะ บางเหล่าทัพก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมีข่าวลือเปลี่ยนตัวผบทบไปถามอย่างนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ผบทบเนี่ยตอบนะ โดยฝากให้นักข่าวคิด แล้วก็พูดถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย
ค่ะ
ชื่นชม ว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ซึ่งตอนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาล นี่คือผู้นำที่เป็นแบบอย่างเป็นสุภาพบุรุษยังไงบ้าง
คืออ๋อไม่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 อย่าไป บอกแล้วอย่าไปคาดการณ์หรือข่าวลือต่างๆพยายามนักข่าวผมฝากนิดนึงช่วยคิดในสิ่งที่ดีช่วยทำให้ สังคมส่วนใหญ่มองคิดหรือสิ่งในสิ่งที่ดีร่วมกันเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยไปในทางที่ดีเหมือนอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของท่านพลเอกประยุทธ์อย่างเงี้ย ทุกคนเนี่ยควรชื่นชมยกย่องท่าน นะท่าน นะไปบัติตาม ระบบของประชาธิปไตยประชาธิปไตยคือระบบอะไรบ้าง นิติศาสตร์นิติศาสตร์คือตรวจสอบมีเรื่องอะไรก็ร้องไปที่ตุลาการตุลาการก็สั่งมาฝ่ายบริหารนะว่าบริหารควรจะต้องทำอย่างไรฝ่ายบริหารก็ปฏิบัติตามนั้นตามตุลาการ นี่คือระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แล้วต้องยอมรับว่า นะต้องชื่นชมว่าท่านเนี่ยคือสุภาพบุรุษท่านคือผู้นำท่านคือแบบอย่างของชายชาติทหารของสุภาพบุรุษที่ว่า นะทางฝ่ายตุลาการสั่งมาไงท่านก็ไปบัตรตามอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ดีๆที่จริงๆในสังคมของประเทศเราคือประชาธิปไตยเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่ คือพอ ตุลาการพูดมาก็ไปคิดแทนไปคาดการไปนั่นเองไปนั่นเองเหมือนฝ่ายอื่นๆนะซึ่งมันไม่ใช่ นะนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นวันนี้นักศึกษาวิทยาทหารเนี่ยกำลังสำรองพวกเนี้ย ผู้หญิงเนี่ย ทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็นทหารแต่อยากมาฝึกเป็นทหารอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนที่จะรับใช้ชาติไม่ว่าตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำงานมีงานทำหมดแล้วแต่ก็ขอมาได้รับการฝึกทหารขอได้รับความรู้ที่เราออกไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนนี่คือสิ่งดีๆที่อยากฝากนักข่าวช่วยเสนอแต่สิ่งดีๆสร้างสรรค์สังคมให้กับ
นี่ท่านผบทบเนี่ยจริงๆก็คือการเลี่ยงที่จะไปตอบ
ค่ะ
ว่าการเปลี่ยนแปลงผบทบเนี่ยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองท่านเองก็เป็นสุภาพบุรุษ โดยท่านไปตอบถึงท่านนายกว่าเป็นสุภาพบุรุษยอมรับ การทำหน้าที่ของหน่วยงานอื่น
ค่ะ
ในที่นี้ พลเอกประยุทธ์เป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการคือศาล
ค่ะ
ศาลมีคำสั่งให้ฝ่ายบริหารหยุดเพราะมีผู้ไปร้องฝ่ายนิติบัญญัติไปร้อง ว่าฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าข่ายเกินแปดปีแล้ว เมื่อฝ่ายตุลาการรับคำร้องแล้วสั่งฝ่ายบริหารว่าให้หยุดท่านนายกฝ่ายบริหารก็หยุด
อืม
แล้วแบบนี้ เป็นสุภาพบุรุษเป็นแบบอย่าง เนี่ยพูดถึงเรื่องดีๆแบบนี้นี่ท่านพูดเป็นนัยยะนะคือท่านผบทบเองเนี่ยก็ต้องชื่นชมว่าเป็นสุภาพบุรุษเหมือนกัน วันนี้ในแฟนเพจ โฆษกกลาโหมได้มีการขึ้นแบนเนอร์นี้ ยกนายกรัฐมนตรีเป็นสุภาพบุรุษ ปฏิบัติตามหลักนิติศาสตร์ นะฮะ นี่เป็นเพจ Official ของทางโฆษกกองทัพบกนะฮะ นะฮะทีนี้อีกคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในข่าววันนี้ มาอยู่ใน